กระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการการเตรียมความพร้อมในเรื่องของจำนวนเตียงที่ได้รองรับตอนนี้โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งโรงพยาบาลของทางด้านโรงเรียนแพทย์แล้วก็ทางทหารได้ให้ความร่วมมืออย่างดีและล่าสุดมีการปรับเอาโรงแรมนำมาเป็นโรงพยาบาลเฉพาะกิจซึ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครในปริมณฑลต่างๆนี้เรื่องของไข่ยืนยันว่าราคาที่ออกจากฟาร์มเนี่ยไข่ฟองหนึ่งราคาอยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์สามารถตั้งราคาขายได้ที่สามบาทสามสิบห้าสตางค์ถ้าใครขายเกินราคาทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ใช้วิธีการเข้าไปจับกลุ่มนะครับ หนึ่งก็คือให้มีการแต่งตั้งเพื่อยกระดับให้เป็นศูนย์บริหารจัดการหน้ากากอนามัยในระดับชาติคณะที่สองคือคณะอนุกรรมการกำหนดราคากลางสำหรับเวชภัณฑ์ป้องกันระดับประเทศอีกชุดหนึ่งครับคือคณะอนุกรรมการพิจารณาการอนุญาตส่งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนในชาติของเราด้วย จังหวัดที่มีผู้ป่วยที่มีจำนวนมากเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจะต้องยกระดับความเข้มข้นทุกมาตรการทั้งมาตรการการสกัดกั้นเชื้อจากนอกพื้นที่และก็มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดมีจังหวัดดังนี้นะครับกรุงเทพและปริมณฑลอุบลราชธานีถึงระยองชลบุรีและพัทยาส่วนจังหวัดที่ต้องเน้นหนักมากเป็นพิเศษจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็จังหวัดภูเก็ตพี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังอยู่ณประเทศอิตาลีต้องการการเดินทางกลับก็จะมีการเช่าเหมาลำแล้วก็มีการนำเอาคนไทยจากที่นู่นกลับมาแล้วก็มาดูแลก็จะมีการเชื่อมโยงระหว่างทางกระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงสาธารณสุข วันนี้นะครับจะเพิ่มจุดตรวจในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดซึ่งตรงนี้ต้องขอเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเป็นมาตรการที่พวกเราต้องพยายามคุ้นเคยและคุ้นชินเพราะไม่ใช่ภาวะปกติและตอนนี้เราเรียกว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน ข่าวลวงหรือ fake news ต้องมีการตรวจสอบตรวจจับขอให้ทุกกระทรวง ได้ช่วยกันตรวจสอบตรงนี้ขณะเดียวกันประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันถ้าข่าวอะไรบางอย่างที่อ่านดูแล้วไม่ชอบมาพากลท่านก็แจ้งหนึ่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 งเป็นสายโทรศัพท์นะครับเบอร์สี่ตัวนี้นะครับ